ไปติดตามสารคดีกันแน่นะคะ นั่นก็คือสารคดี ราชวัลลภเทิดไท้องค์ราชันนะคะ ในตอนที่สองมื้อนี้เสนอในตอนทหารรักษาพระองค์ค่ะ
การรักษาความปลอดภัยแด่พระมหากษัตริย์ในการสงครามและการเสด็จประพาสทั้งทางบกและทางน้ำนั้นปรากฏตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาว่ามีกรมรักษาพระองค์ที่เป็นฝ่ายทหารและกรมล้อมพระราชวังที่เป็นฝ่ายพลเรือนทำหน้าที่ในการรักษาองค์พระมหากษัตริย์ แต่สำหรับจุดเริ่มต้นของหน่วยทหารรักษาพระองค์ที่เป็นรูปแบบสมัยใหม่ของไทยถือได้ว่าเริ่มขึ้นในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ทรงริเริ่มให้คัดเลือกบุตรหลานของข้าราชการในราชสำนักมาทดลองฝึกทหารรูปแบบใหม่กับครูฝึกต่างชาติโดยเรียกขานกันว่าทหารมหาดเล็กไล่กา และก่อตั้งเป็นกองทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์ และในภายหลังได้เปลี่ยนชื่อเป็นกรมทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ ซึ่งได้ดำเนินกิจการไปด้วยความก้าวหน้าจนกระทั่งมีการปฏิรูประบบราชการครั้งใหญ่เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบ ได้มีการจัดตั้งกรมยุทธนาธิการขึ้นเพื่อรวมการบังคับบัญชาทหารทั้งหมด ส่วนกิจการของกรมทหารมหาดเล็กและกรมทหารรักษาพระองค์ซึ่งเดิมมีลักษณะเป็นกองกำลังผสมนั้นได้ถูกปรับเปลี่ยนให้เป็นกองพันทหารราบเพียงอย่างเดียวเรียกว่ากองทหารราบในมหาดเล็กรักษาพระองค์ จากนั้นปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด จึงมีการจัดโครงสร้างกองกำลังรบใหม่ตามแบบยุโรปมีสามกองพล โดยกองพลที่หนึ่งเป็นกองพลรักษาพระองค์ทำหน้าที่บัญชาการทหารในพระบรมมหาราชวัง ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด มีการจัดระเบียบกองทัพอีกครั้ง กองพลที่หนึ่งมีห้าหน่วยประกอบด้วย กรมทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์ กรมทหารราบที่สอง กรมทหารม้าที่หนึ่ง กรมทหารปืนใหญ่ที่หนึ่ง และกรมทหารช่างที่หนึ่ง รวมทั้งยังมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบกองทัพเพื่อให้เหมาะสมกับสถานการณ์ต่างๆตลอดรัชกาล เมื่อเข้าสู่รัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวบทเรียนจากวิกฤตการณ์รศหนึ่งร้อยสิบสองและเหตุการณ์กบฏรศหนึ่งร้อยสามสิบ ทำให้พระองค์ทรงทุ่มเทในการพัฒนากองทัพจนเกิดการขยายตัวและพัฒนาขึ้นอย่างมาก ทรงสถาปนากรมวังนอกเป็นกรมทหารรักษาวัง ซึ่งเป็นส่วนราชการที่ปกครองแบบกรมทหารด้วยพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์พระราชทานนามว่ากรมทหารรักษาวังของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งต่อมาในภายหลังคือกองพันทหารราบที่สาม กรมทหารราบที่หนึ่ง มหาดเล็กรักษาพระองค์ ภายหลังจากประเทศไทยเปลี่ยนแปลงการปกครอง คณะราษฎรมีนโยบายลดขนาดกองทัพลง ทำให้ในช่วงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ถึง สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง คงเหลือหน่วยทหารของกองพลที่หนึ่งในระดับกองพันเท่านั้น จนกระทั่งเกิดกรณีพิพาทอินโดจีนระหว่างไทยกับฝรั่งเศส เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม และอีกสองปีต่อมาเกิดสงครามมหาเอเชียบูรพา จึงมีการจัดตั้งหน่วยรบที่มีการสนธิกำลังทหารจากหน่วยต่างๆขึ้นมาใหม่ โดยกองพลที่หนึ่งเป็นกำลังในกองหนุนทั่วไปในสมรภูมิต่างๆด้วย ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม สถาปนากองพลที่หนึ่ง เป็นกองพลที่หนึ่งรักษาพระองค์ นับว่าเป็นทหารหน่วยรักษาพระองค์ในระดับกองพลหน่วยแรกของกองทัพบก หลังจากนั้นได้มีการขยายหน่วยทหารรักษาพระองค์เพิ่มขึ้น ทั้งในกองทัพบก กองทัพเรือ และกองทัพอากาศ ในรัชกาลปัจจุบัน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้มีการเปลี่ยนแปลงหน่วยทหารรักษาพระองค์ และหน่วยทหารในพระองค์ ทำให้ในปัจจุบันกองทัพไทย มีหน่วยทหารรักษาพระองค์ที่อยู่ในกองทัพบก กองทัพเรือ กองทัพอากาศรวมทั้งสิ้น หกสิบสาม หน่วย ปฏิบัติหน้าที่ถวายอารักขา และถวายพระเกียรติต่อองค์พระมหากษัตริย์ ตลอดจนการปฏิบัติภารกิจสนองพระบรมราโชบายทั้งปวง ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย และมีประสิทธิภาพ และยังความผาสุก สงบ ร่มเย็น สู่ผืนแผ่นดินไทย